เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก้อยกับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ วันนี้จะพามาดูตัวไนท์สายฟรีที่เซิร์ฟไต้หวันของเจครับ ซึ่งเพื่อนๆที่ติดตามช่องมาได้ระยะหนึ่งก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไนท์คีไม่ใช่หรอ ก็ใช่ครับ คือไนท์คีตัวนั้นนี่แหละครับ ตัวเดิมเลย แต่ว่าพอดีว่าเจไม่ได้เล่นต่อครับ และมีเพื่อนเจเนี่ยเขายืมไปลองเล่นแล้วเปลี่ยนมาลองของสายหอกแทน ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตตัวไกด์ของไนท์หอกนะครับ โดยที่สำหรับใครที่เพิ่งมาสนใจการเล่นไนท์หอกอยู่ ในช่องเจไปทำไกด์ไว้แล้วนะครับ ก็ยังไงเชียร์ให้ดูตัวนั้นก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้อธิบายตั้งแต่ต้นนะครับ จะมาอัปเดตเฉยๆ เรื่องที่แบบว่าเคยพูดในไกด์ตัวแรกไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะไม่ได้พูดซ้ำครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเรื่องของของสวมใส่ก่อนเลยละกันนะครับ ก็สำหรับของสวมใส่เนี่ย โดยรวมจะยังไม่ค่อยต่างจากคลิปคราวที่แล้วมากครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นสายฟรีด้วยใช่ไหมครับ ของก็ไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็ด้วยความที่เปลี่ยนสายมาเนี่ยครับ เปลี่ยนจากดาบมาหอกเนี่ย ก็คือเสียทรัพยากรในการทำหอกใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ของส่วนอื่นก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราเริ่มจากซ้ายไปขวาก่อนเหมือนเดิมละกันนะครับ ก็สำหรับของสวมใส่ที่เป็นเกราะป้องกันนะครับสามชิ้นนะครับ เสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้าใช่ไหมครับ รอบนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นตัวเซตฟ้าแล้ว ก็คือตัวเซตฟ้าเนี่ยมันอาจจะใส่ตีบอสได้ไม่เท่าเซตขาว สี่สิบ ที่แนะนำไปคราวที่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าโดยรวมก็ค่อนข้างโอเคครับสำหรับการเก็บเลเวล เพราะว่าตัวเอฟเฟกต์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาเอฟเฟกต์สามชิ้นกันครับ นี่นะครับเป็นยิ่งสู้ยิ่งแกร่ง ก็คืออย่างสมมติตอนเลเวลสี่สิบนะครับอันนี้เป็น สี่สิบ นะ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ครับ เวลาฆ่า unit แต่ละตัวนะครับจะเพิ่ม Final Damage ครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบ วิ แล้วก็ stack ได้ ห้า ครั้ง ก็คือที่เลเวลนี้เนี่ยสมมติเรา stack เต็มนะครับก็คือได้มา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดเป็นตอนเราเก็บเลเวลเนี่ยครับเราตีมอนตายรัวๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ stack ก็เต็มตลอด ก็แทบจะเรียกได้ว่าไอตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยคือเพิ่ม Final Damage เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าที่บอกว่าใส่ล่าบอสสู้ตัวเสื้อขาว สี่สิบ ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าตอนเราไปตีบอสเนี่ยครับถ้าเกิดเราไม่ได้มีเวลามาเคลียร์ตัวลูกน้องบอสเนี่ย stack ตัวนี้ก็ไม่ขึ้นถูกไหมครับ แล้วก็อย่างตัว orb กับตัวการ์ดนะครับก็มีเพิ่มมาหน่อยนึงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เพิ่มมาเยอะนะครับ orb ก็ยังเป็นพอนเทล่าอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นเลเวลห้านะครับแต่ว่าก็เป็น luck AGI luck นะคือจริงๆถ้าอย่างของไนท์ฮอกเนี่ยดีสุดก็คือ Strength ใช่ไหมครับหรือว่าอย่าง Dex ก็พอได้เพราะว่า Dex มันก็ช่วยให้เราแบบว่าลด cooldown ไวขึ้นถูกไหมครับ อืมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเสื้อ อ่าแล้วก็นี่ส่วนผ้าคลุมนะครับ orb ก็นี้สวยขึ้นมาหน่อยครับเป็น Dex Strength แล้วก็มี luck ผสมนะครับส่วนการ์ดเป็นการ์ดปูป้านะครับไอปูป้านี่คือไม่ใช่ว่ามันดีนะครับแต่ว่าเหมือนแบบตอนแรกที่แบบเรายังไม่ค่อยมีของเงี้ยครับใส่อะไรได้ก็ใส่ไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช้ไปก่อน ถัดมาตรงรองเท้านะครับ เอ๊ะอันนี้จะอัดคลิปแล้วนะอัดแล้วครับโอเค ก็รองเท้าเป็นออฟแมวเมืองพรเหมือนเดิมนะครับ luck luck strength อันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไปแก้หมดเลยนะครับ เอาเป็น strength ไม่ก็ dex อะไรงี้ ตัวการ์ดก็เป็นการ์ดใส่ไปก่อนนะครับ ตัวเมลตีปักนะ ส่วนประดับนะครับสองข้างยังเป็นประดับลด cooldown เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังลดตัว cooldown skill ได้ไม่หมดนะครับ ก็คือใส่พวกประดับลด cooldown ไปก่อน ก็ข้างซ้ายนะครับบวกห้า ข้างขวานะครับบวกสี่ ส่วนออฟข้างในจะเป็นตามนี้ครับ อ่าก็เป็น strength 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 นะครับ อันนี้โอเคหน่อย แล้วก็เป็นตัวการ์ดทาโร่นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างตรงสายเหมือนกัน เพิ่มตัว haste หรือว่าการลด cooldown ของเรานะครับ อันนี้ข้างซ้ายนะ แล้วก็นี่ข้างขวาครับ เป็น strength luck strength ก็คือทั้งตัวเนี่ยเป็นออฟเมืองพอนเทล่าหมดเลยครับ แต่ว่าอาจจะยังมีแบบว่าติด luck ติดนู่นติดนี่ให้ต้องแก้หน่อย แล้วก็การ์ดดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เป็นตัว haste เหมือนกัน แต่เป็นการ์ดฟ้าละ ก็คือเป็น final haste บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัว talisman เนี่ย ตอนแรกเราใส่ตัวลด cooldown เวลยี่สิบห้าใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเราลด cooldown ได้ระดับหนึ่งแล้ว strengthening พวกของลด cooldown มาเยอะแล้วเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นของ damage ก็ได้ครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น talisman damage level สี่สิบแทนนะครับ อ่านี่นะ สี่สิบ เพิ่มเป็นตัว attack นะครับ การ์ดก็จะเป็นมุก้านะอันนี้เป็นการ์ดใส่ไปก่อนเหมือนกัน อืม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ออฟแมวก็ยังเป็น luck กับ strength อยู่ของเมืองพอนเทล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนอาวุธครับ ก็คืออย่างตอนนี้เนี่ยใช้ตัวหอกฟ้านะครับเลเวลสี่สิบ แล้วก็เป็นบวกสี่นะครับ ออฟแมวยังไม่ได้ทำนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในบรรดาสามใบนี้เนี่ยก็คือมีวาดอนครับค่อนข้างโอเคอยู่ ส่วนสองใบนี้เนี่ยก็คือเป็นการใส่ไปก่อนเหมือนกัน แล้วก็ทีนี้เนี่ยที่เพิ่มมาจากคลิปคราวที่แล้วเยอะมากนะครับ ก็คือจะเป็นตัว level strengthening ครับ ก็คือเป็นเลเวลของพวกนี้ครับ เนี่ยครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ห้าสิบ ยี่สิบห้า แปดห้า แปดห้า ยี่สิบห้า อะไรพวกนี้ครับ คือพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติใครเพิ่งมาเล่นนะครับ มันจะเป็นส่วนที่แบบว่าช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวละครเราเนี่ยแบบเห็นผลที่สุดเลยครับ และแบบได้ชัวร์ด้วย ก็ควรจะเก็บเป็นอย่างแรกๆเลยครับ แล้วก็นอกจากนี้จะเห็นบางคนนะครับ เวลาทำ strengthening เนี่ยก็คือจะโฟกัสแต่ส่วนอาวุธกับประดับใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับตอนแรกๆ เพราะว่ามันจะเห็นผลค่อนข้างชัดเจนอยู่ damage เราขึ้นอยู่ แต่ว่าอย่างพวกเสื้อเกราะเนี่ยครับ เราก็ต้องทำเผื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยอนาคตนะครับต้องใช้ในการปลด Awakening คืออย่างเดี๋ยวเจพาไปดูตัว Awakening สั้นๆนิดนึงละกันครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ อ่านี่นะปลุกพลังนะ แล้วก็ส่วนของอัปเกรดละกันก็คือ Strengthening นะครับ สมมติไปขั้นถัดไปนะครับขั้นสามเนี่ย ก็คือมันบอกว่าสมมติเราจะเอาผลจากการ Awakening ขั้นนี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์ของเราเนี่ยต้องผ่านเกณฑ์ของมันนะครับหกชิ้น ซึ่ง หก ชิ้นเนี่ยก็คือต้องรวมกรอบไปด้วยถูกไหมครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยนับสองถูกไหมครับ แล้วประดับนับสาม ก็คือได้แค่ห้าเอง ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีตัว Strengthening กรอบไว้อย่างน้อยหนึ่งชิ้นแล้วสำหรับขั้นนี้ และขั้นต่อไปเนี่ยสมมติมันเอาแปดชิ้นใช่ไหมครับ ก็คือต้องทำให้ครบเลย แล้วพอผ่านเงื่อนไขนะครับ พอเราได้โบนัสตรงนี้เนี่ยไอ้ที่มันเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือมีผลกับทุกชิ้นนะครับ ดังนั้นก็เหมือนแบบว่าการที่เรา strengthening ส่วนเกราะทำของส่วนเกราะเนี่ยก็เพิ่ม damage ทางอ้อมได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเรื่องของการเพิ่ม damage ตัวละครเนี่ยแบบเพิ่มเยอะๆ เพิ่มแบบคุ้มค่าเนี่ยในช่องเจมีทำคลิปไกด์ไว้แล้วนะครับ ก็ลองดูตัวนั้นเพิ่มเติมก็ได้ ถัดมานะครับในส่วนของสกิลก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงบางสกิลครับที่ในคลิปไกด์ตัวแรกของเจนเนี่ยอาจจะพูดข้ามไปหรือว่าไม่ได้ลงรายละเอียดให้นะครับก็สกิลแรกนะครับจะเป็นที่เมาส์ในจอเจจิ้มอยู่เลยครับ Counter Attack นะครับคือถ้าเกิดสมมติใครเคยเล่น Rack เวอร์ชันอื่นมานะครับอาจจะเป็นแบบ Rack พี ซี Classic เลยเนี่ยจะติดภาพ Counter Attack เป็นอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ buff กดเนี่ยครับที่แบบว่าดีมากก็คือให้ผลเนี่ยครับเหมือนกับตัวไคลีเลยนะครับเหมือนกางเกราะให้ตัวเองแล้วพอสมมติตัวเกราะนะครับมันรับ damage จนถึงตามที่มันกำหนดแล้วเนี่ยมันจะระเบิดออกด้วยครับเป็น damage รอบๆไอ้ damage ที่ว่าเนี่ยก็คือแรงขึ้นตามเลือดเราด้วยนะครับก็ถือว่าสกิลนี้เนี่ยดีมากๆครับคือแบบได้ทั้ง save ตัวเราเองด้วยแล้วก็ได้ damage มากขึ้นด้วย ถัดมาสกิลที่สองนะครับสกิล Charge Attack ก็สกิลนี้เนี่ยยังเป็นของ Knight อยู่เหมือนกันนะครับสกิลนี้ว่าง่ายๆก็คือจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีเงี้ยครับซึ่งถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์เหมือนกันคือโอเคแหละ damage สกิลนี้นะครับไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ครับ damage ไม่ได้แรงแต่ว่าการที่มันพุ่งออกไปเนี่ยก็คือมันช่วยเรื่อง mobility ของเราได้ครับคืออย่างสมมุติเราบวกบอสอยู่นะครับก็คือพุ่งหาบอสได้หรือเวลาบอสใช้สกิลเนี่ยเราพุ่งหลบออกมาได้แล้วก็อย่างเวลาสู้คนนะครับมันจะมีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าเนี่ยครับมีเรื่องของการติด stun ด้วยนะครับก็โดยรวมสกิลนี้ก็ถือว่าน่าใช้มากๆครับเราอาจจะไม่ต้องอัพไปเลเวลเต็มก็ได้นะครับอาจจะอัพเวลหนึ่งก็ได้หรือจะอัพมากกว่าเวลหนึ่งก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์คนเลย ถัดมานะครับ Spiral Pierce ก็อันนี้จะเป็นสกิลหอกโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยมีคนทักเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าแบบเอ้ยทำไมสกิลนี้เนี่ยมันเป็นของ Lord Knight แล้วนะยังแรงสู้ไอตัวสกิล Pierce ที่ตอนเป็น Knight ไม่ได้เลยก็คือต้องบอกว่าสูตรคำนวณของสกิลนี้เนี่ยมันจะอิงจาก strength เป็นหลักเลยครับเนี่ยครับสามสิบสี่เท่าของ strength อันนี้ขนาดแค่เลเวลเจ็ดนะครับก็คือมันจะมาแรงตอนหลังครับตอนที่แบบเรา strength เยอะๆออฟ strength เยอะๆแล้วก็ใส่ประดับ strength ช่วยเงี้ยครับถัดมา Lord Aura นะครับที่คราวที่แล้วเนี่ยเจบอกว่าเจไม่แน่ใจใช่ไหมครับว่ามันเป็น buff เนี่ยเพิ่มโจมตีหรือว่าเพิ่ม defense กันแน่เพราะว่าสองตัวเนี่ยแปลไม่ตรงกันใช่ไหมครับซ้ายขวาก็สรุปว่าเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับถือว่าดีมาก สุดท้ายนะครับ Joy Beat ก็คราวที่แล้วไม่ได้พูดถึงใช่ไหมครับจริงๆก็น่าอัพเหมือนกันมันเป็นสกิลโจมตีเพิ่มมาให้เราเงี้ยครับคือสำหรับ damage สกิลนี้นะครับอาจจะแบบไม่โดดเด่นมากเพราะว่าตัวสกิลเนี่ยมันมีเรื่องของเนี่ยครับมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะด้านลบเหมือนพอมันมีตรงนี้แถมมาแล้วเนี่ย damage มันก็จะ drop ลงมาแต่ว่าก็น่าอัพอยู่ดีครับเรามาใช้แบบต่อ combo เงี้ยครับแบบบางทีเราวน cooldown ไม่ทันก็คือใส่สกิลไปเยอะๆให้มันวน cooldown ทันเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องของการตั้งสกิล combo ก็อันนี้มีคนถามเข้ามาเหมือนกันเพราะว่าตอนหลังเนี่ยสกิลเราเยอะใช่ไหมครับปุ่มเราไม่พอวิธีการตั้งนะครับก็ง่ายมากมาที่ตัวนี้เลยครับขวาล่างนะครับรูปเฟืองกดขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นหัวข้อนี้ครับสกิลกำหนดเองก็คือเนี่ยครับเราสามารถใส่สกิลได้นะครับแบบว่าเช่นสมมติจะตั้งตัวใหม่เลยละกันอย่างสองนี้เนี่ยมันตั้งไปแล้วใช่ไหมครับคลิกอันนี้ละกันอ่านใหม่เลยนะใส่สกิลไปสามอันเนี่ยครับสมมติจะใส่นี่นะครับ Strike ก็ได้กดตรงนี้นะครับ Magnum Break อ่าแล้วก็นี่นะครับแล้วก็ตั้งชื่อสกิลด้วยละกันจะได้ไม่สับสนสมมติตั้งว่า เอ บี ซี แล้วกันนะครับอ่ะนี่นะ เอ บี ซี เสร็จแล้วก็แค่นี้เลยครับแล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็ปิดมานะครับมันจะมาโผล่ตรงนี้ครับเนี่ยชื่อ เอ บี ซี ของเรากดตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ทีนี้เนี่ยเวลาเรากดสกิลนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไอตัวสามจุดแล้วครับที่แบบว่ารวมไว้ปุ่มเดียวนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยไอตัวสามจุดอย่างเงี้ย กดใช่ไหมครับแล้วก็รอ cooldown สกิลอื่นประมาณนี้ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ จะจบแล้วพอดีมีคนถามเข้ามาว่าอย่างเราเล่นสาย skill เนี่ย ปกติเราจะอัพเลเวล skill ใช่ไหมครับ ตามตัว cooldown ที่เราลดได้ เหมือนอย่างสมมติเราลด cooldown ได้ ยี่สิบ วิเนี่ย ก็อัพเลเวล skill แค่ที่มันใช้ ยี่สิบ วิพอ แต่ว่าทีนี้พอดีเผลออัพเลเวล skill เกินไปทำยังไงดี ก็คือมันสามารถปรับตอนใช้ได้นะครับ อย่างสมมติจากตัวนี้ละกันครับ Magnum Break นะครับ อ่านี้นะ อันนี้ของ J คือมันลด cooldown ได้ ยี่สิบ วิใช่ไหมครับ ตอนที่เลเวลสิบเนี่ยมันมี ยี่สิบ วิ เราลดได้ ยี่สิบ วิ ในเคสนี้เนี่ยเราใช้เลเวลสิบได้เลย แต่สมมติ J ลดได้แค่สัก สิบแปด วิละกัน อ่ะ สิบหก วิละกันครับ สมมติเราสามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ ที่เราเซตมาเนี่ยคลิกลงมาแล้วก็สามารถเลือกได้ เนี่ยครับ สมมติตะกี้เท่าไหร่นะ สิบหก วิใช่ไหมครับ ก็ลดมาให้เหลือ สิบหก วิพอดี อาจจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือใช้เลเวลหกแบบนี้ก็ได้ ต่อให้เราอัพไปเลเวลสิบนะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.